รถเปกระยาอย่างนี้มันทำเรื่องกระยาแค่เอาที่มันมือเงินน่ะ
รถไปสาม
รถเปกระยาอย่างนี้มันทำเรื่องกระยา
เมื่อละขับรถยนต์นี่ก็ห้าชั่วโมงหางครับ
อืม
ไป
อืม
ประเทศสมบูรณ์นะไปประเทศสมบูรณ์
อืมเมื่อก็
ห้าชั่วโมง
ขับรถเมื่อที่สุดคือขับรถละอืมก็ไปเลย
โอ้
ใครเหลือมือของขับรถอยู่แล้ว
ไปเลย เมื่อคัก
ตีมวยนึง
กูห้าว
นี่เจ้าได้ตีมวยอยู่วะ
มวยไปดีแล้วแต่เรา
พี่หน้าคุณหมอยังทรงนี้
เนี่ย
น้อย
อืม
เออ
เมื่อที่ชนในโลกก็ตีมวย
มาทำไม
อืม
สายเข้ามา
เจ้าไทยคนนี้ ให้มันอยู่
นะกูเป็นคนคันท้ายแล้วป่ะนะ
เมื่อที่ชนในโลกก็ตีมวย
เจ้ากันไทยเหรอ
ค่อยกับสองไฟสามไฟ
เดี๋ยวว่าได้เวลารู้
มันตีนะ
งั้นที่บ่อยทันเมื่อเมื่อที่ชนในโลกก็ตีมวย
ที่มวยก็ไพ่เลอร์นะซูซีเดียว
โอ้ยไพ่
ไพ่เลอร์กับเมยจนจีแต่เจอจะห้า
ไพ่เรือมันว่าหลายคนเนาะ
ไพ่เริ่มมันเจ็บแล้วตีมวยมันเจ็บผม
ไพ่เรือมันว่าเฮาเฮาโทงไรนั่นเฮา
เจอจะห้า มีท่วงแล้ว
เฮาอู้ไร
แมน
ตีมวยเฮาอู้ไม่
ยังมีสู้เอา
ยังมีสู้
ได้เด้
เออมู่จังไม่เอาไม่เอาแล้วเอานั่นแล้ว จนห้าออกไปแล้วเออ
เห็นว่าไม่คนที่ร้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดเขาป่าเลย
เออไม่คุณจีล้อดิ
โอ้โห
จังมู่เอาไม่เอาแล้วเอาเอาทุกที่แล้วเออ
ไม่เชื่อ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 พวงละ
เดี๋ยวชนะเนาะ
อืม
เรื่องจะชนะอืมอืม
ไม่เชื่อไม่เชื่อคนที่ร้อยเจ็ดเจ็ดนั่นแหละ
เนี่ยนะเอ๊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 ะจุ่มน้ำลงเขานะ
ไม่ต้องเองนะ
กันพ่ายไปเรื่อยๆแต่
อืม
ไปเลยนะไอ้ไพ่เออเหมือนกับมูกับมือ
เจอละ
ชกมวยยังลบเลยไอ้เว้ย
ตีมวย เอาล้มกันมันเจ็บผมเนี่ยมัน
มวยให้ว่าสู้เขาไม่ได้เขาก็ถอยอ่ะจะถอยอ่ะ
ตีมวยนะวะไส้ไส้ที่อ่านอันอันอันเนี้ยกันตีสวงนั้นนะห้าร้อยกี่บาทเพื่อเพื่อเพื่อกล้าลงอ่ะ มันมีได้พอดีนะกันกูก็นอนนะว่ะ
เฮ้ยสมัยโรงเรียนไหมเขาตีมวยเดี๋ยวอยู่
ตีอยู่
เออ
มันเป็นข้าวไอ้ตีมวยเขาอย่างมาก
สมัยน่ะโรงเรียนเอาตีมวยนะตีกับมันเนี่ยเส้นกระปุนแล้วสาวสาวแล้วเอออืม
ตีมวย คือมันเลย เพื่อชนะ
กูลักษณะ
เห็นบ่ ไม่คุยนะ
กันตีอยู่หน้าที่ว่าการลงสูงอ่ะห้าร้อยกี่บาทแบบมีได้เพิ่น
แต่ มาทาง
ยังมีได้เพิ่นกาดินนะกูก็นอนนั่นเลยว่ะตีเหมือนว่ะ
บ่ายเลยพี่ต้นพี่ต้นเข้ามา เพิ่นจะเย็บ
ที่เจ้า ที่จะได้ความสามารถนะพูดตื่นลงมากินจ้ำจุกกันไหม
แต่เพิ่นจะเย็บเย็บห่อทุน
เดี๋ยวพาเอาเรื่องนี้มั้ย ปุ๊บปุ๊บไอ้ลูกตุยปุ๊บลุงตุยมาไอ้มากินจ้ำจุกแค่เจ้าได้
ซอยสีนี้เนี่ย
เดี๋ยวมันนอนกัน
ความสามารถปุ๊บเรา
ได้กินคักดี
เอาไป
จงมันเอา
มือเนี่ย
เอาพีไปฮี่เขาป้าเราจ้ะเอาบังก็มา
มันนอนมันนอนแล้วผมไม่นอนหลายมือ
ฮี่เขาให้เรากินน้ำเมาเนี่ย
จงมันนะ
มีจงแล้วเลยจง
จับมันจงมัน
ตามที่เลยนะ
อืม
จงเขามาจงเขาโค้ยเอาไว้ให้เราเนี่ย
ตับสิเด้อตับมึงกินแล้วดิ
จับมันเนี่ย มึงกินอะไรกันนะ
เบิร์ดแล้วตาม
อืม
เดี๋ยวมันเนี่ยมันคือซื้อซินออนมัน
ที่นอน
เหลวเล็กเล็กอยู่กับมัน โอ้ชิ้นทันมาเพียชิ้นแบบเลย
อืม
เป็นตอนใหญ่
เอาตัว
สร้อยสร้อยคือจากตัวสร้อยเมื่อกี้เนี่ย มันจงเลยอ๋อ
ไปเลยมึงวันนี้เฮาก็อยู่
กูกันอันนี้นะนะอันอันยากๆเลยอืม
เอาตัวได้นะอืม
ว่าได้ซื้อว่ะ
จงมันอ่ะนะ
ไอ้ตัวตัว
มันตื่นอยู่แล้ว
ยิงเหรอเพื่อทากเยอะ
ประมาณหกทุ่มเอ้ยตีสามมันตื่น
หอมเหรอ
โอ้ยขนาด
ไอ้เจ้ากินอ่ะ
มาพี่เรามามากินรอบดึกตอนนี้นะ
เออไอ้ปูญากินน้ำแน่
เนอะ
ไอ้ปูญาเนี่ยบอก
มึงซอยรถกูห้องนะกูหยังกะ
ไอ้ปูญากินน้ำแน่
เดี๋ยวทกอย่าตื่นเด้อลูกหลานมากินตอนกลางคืนเด้อ
เออกินเขาเออดึกดึกดื่นๆค่ะ
อืม
อย่าให้อย่าเครียดเด้อดูหลานเก่าละ ปั่นให้เพื่อนเนี่ยเอา พักเถอะกูนะ
เออมึงหน้าที่ฟักฟักไปรุ่นนะ
พักเถอะมึงปั่นเถอะ
เออ
กูที่พัก
ทำไมไอ้ร้านจ้ำจุแหละไอ้ไอ้สร้างจ้ำจุแต่ซอยมันก็มีกินด้วย
มันเป็นเพื่อนไหน
เอ๊ะมีมันเยอะกันแล้วก็คือฟักเข้ามา
บอก
พันปู
มามาแห้งมากมา
อืม
มึงเอ็นแบบนี้เลยเหรอ
อืม
เอาเฮียมันดก
เอ็นซอยภาษาลุงโป่งซอยเล็ดเล็ดลงมา
อืม
แต่เอาเนาะเอาเอาลองมึงมึงลองทำเอา
เป็นว้าง เป็นรถ
ไม่เอาพักเลย
อ่าเอ๊ะเอ๊ะไปใครได้พูดเองกว่า
ลองลองลองแต่ ลองแต่ลองกันมันไปเลยรสชาติมันเอา
เอาคือเก่าเรื่องกันอ่ะ
ลองมึงไปจำมึงมันเอา
เอาเจ้าเองมัน
เออมึงยุบไอ้มาจำมึงมันเอา
มันก็เสียมคือเก่าอยู่แต่ว่า
แต่นิ่มก็เก่าอ่ะคุยน่ะสุดกูนะ
มาป่ะ
เมน
จำตีก่อนไงตอนตอนไงก่อนโตเข้าพร้อมทำข้าวพร้อม
เห็นว่าเอ็น เอ็นจะเฮียพระเจ้ากันเลย
อ่าเฮ้ยปุ้ยจ้ะ
ไปแล้วมันเอาจำมึงเออมึงไปเฮ้ยเบิร์ด
เอามา ผมกินอิ่มแล้วก็เฮ้ยปุ๊กเฮ้ย
เออ
เฮ้ยผมปุ๊กตุยตุยลูกเด้อ
เออตื่นมากินเหล้าคนนาย
คือมากินน้ำเดียวอีก
คือเก้ารสชาติ
เขาคนนายไข่กับทาย
แล้ว
เลย
คลิปเขากินน้ำอยู่
ก็บ่เล่นไปพร้อมอ่ะเนี่ย
ซอยบางๆ
เอออ่ะ
เออผู้หญิงเออคนนอกไข่คนนายไข่ขาท่าอยู่เนี่ย
โอ้โห
ไปด้วย
ตุยตุยห้องท้องป่ะ
มามา
ไปด้วย
ห้องท้องป่ะ
เอามันมา
คุณนายใครมาเนี่ยคุณนายคุณนายใครซอยสีนั่นกินเนี่ย
ห้องท้องป่ะ อ่ะ
แต่ว่าอยู่ดี
เชิญครับเลย
นี่
เหมือนเอาน้อยมันน้อย
ยอมเยี่ยม ให้เจ้ามีเมื่อเขาก็นอนเฝ้าเจ้ามันเนี่ยเอา
เดี๋ยว นอนนี่เอาแต่นอนนี่เอา
นอนเดี๋ยวนี้
เออตัวต้นเข้าเดี๋ยวกัน
เอ้ยมึงก็นอนดิ
ไม่กันกัน
ยางเขามีกี่เด้มือมืออื่นอ่ะแล้ว
อืมอืม
เออเออ
ยังมีอยู่เดี๋ยวเฝ้าไอ้ตัวจะหายได้เนี่ยบ่ดิ
เฮ้ยมึงกับกูนอนเดี๋ยวเลยมันเนี่ย
ฮะ
สัตว์แจงในห้อง
เออกันตัวทอดใจมีแล้วกันต้องมือทำก่อน
มึงเมื่อแต่เลอ
โอ้
อืมกินแล้วก็มือ
จะไปมือนะ
มึงเมื่อเผลอมึงยังไม่รีเนี่ยมันห้องเวรคนละกะ
ฮะไม่กันนอนอยู่หื่นเนาะ
อันนั้นก็มีเจ้าจะไปมือนอนนี่นอนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวแต่จะเด็กไหม
เพราะว่าเผื่อมือสาวกันก็อยู่เพื่อน
เฮ้ย เบิร์ดมันขี้คุยกันบ้าง
นะ
ที่คุยเรื่องหาเบอร์ไม่เห็นมีลักลุก
หาเบอร์โทรไป แต่มาเราเมื่อคืนนี่ กูรายงานมึงเลยลูกน้องมึงอะ
เดี๋ยวไปได้งานนี้เขาว่าอยู่
รายงานแล้วรายงานลูกผีมันแล้ว
ตีหนึ่งเขาเดี๋ยวมือข้าเกียเขาว่าหลายบอกบางมาเก้งสองหน่วยมาเก้งสองหน่วยไปมันยังหน่วยเขาปีไปแล้ว
อืม เก่งหมดเลยนะ
ห้องท้องเที่ยว
เดี๋ยวเสียเพิ่งลงมาเก้งเขาเดี๋ยวเสียเพิ่งนี่เอาวักอีกแล้ว
เออเออเอออยู่
เอาทำนี้ก่อนเอา ให้ตุยเดี๋ยวนี้
เป็นว่าจ้ะ
เลือดเอาให้ตุยเสียกินเลือดกินยาง เอาแสงละ หัวเลือดมันเอา
ไอ้นี่เลย เดี๋ยวไปเบี้ยทิ้งเขาก็ไฟได้
มัน ลองเอาสาวเมื่อใครไม่รู้ของแกงงานทอนนะ
ไอ้
แต่
ฮะ
ลองเอาเด็กมามึงยังไม่รู้มาเนี่ยมันคิดคุยบ้างๆอีกแล้ว
ไม่ใช่เลยเกี่ยว เอาลงแล้ว
อืมเอ๊ะมันวานคืนนี้เนี่ย
จักเราลุกไปเถอะแล้ว
เอาคุณพวกก่อนสิ
ไม่ตามรอบแล้วแต่ตัวก็เลย
เอาคุณหมอแล้วก็เจ้าแบบนี้ลงไอ้
คุณหมอแล้วอ่ะ
พวกของนั่นเอาไว้ที่
อืม
คุณหมอแล้วอ่ะ
เอาละ
น้องคุณหมอจะเออ
ครับครับครับ
เรียกห้องหมาละหมอแล้ววันนี้
พริกป่นร้อยเปอร์เซ็นต์
มึงไปตัดหางมึงตัดแขนมัน
ถ้าไม่เสียบใส่หน่วยตาเอาไว้
แต่ มึงมูต่อกันว่ามึงมีขาให้ก็มึงตัดหามัน
เป็นหลำที่รอดชีวิตนั่นมัน
แล้วชีวิตนั้นมาเคลียร์
หาไม่ใช่ครอบ ครอบครอบเจ้าคนว่าเนี่ยหลำไม่ได้นะ
กูรอชีวิตนั้นมา
คุณหมอเอง
เยอะ โยกมาโรงพยาบาลมีมา
รอชีวิตนั้นมาแล้วกันมา
เฮ้ย พูดเยอะกูไปเป้าอยู่พูดอยู่โด่งกูเป็นบ้าว่ะวะกูมาพี่แล้ววะมาโรงพยาบาลพี่
เออรอชีวิตนั้นมาแต่
ยอมแย้มเนาะ
รอชีวิตนั้นมาก
ตำรวจเขามีจับด้วยเขามาโรงพยาบาลเนอะย้ายตำรวจจับตอนนั้นนะของพืชคนนะ
ยอมแย้มเนาะ
เออกูดีคดีเนี่ยตอนนั้น
อืม
ไหนแล้ว ดีแล้ว
มาไม่แจ้งความเลย
ดีแล้ววันนี้ ดีแล้ววันนี้ดีแล้ว
แต่ กันจะมันแจ้ง โรงพยาบาลเขาโรงพยาบาลเขาว่ามันเฮิรนเลย
โอ้ย
ติ้งอะไรก่อน แต่ก็รอดดิ ถึงสองเดือนสามเดือนพวกจนดีพวกเอามาจับ
เขามีจับเนาะเฮ้ย
เอาผ้ามาห่มผมบอกแล้ว
ยานเนาะเฮ้ยคนมันยานเนาะ
พวกไปตุ๋ยวะ
อืม อย่างนี้ยายาละ
ยายาแล้วมึงวิทย์ล่ะมึงบริสุทธิ์ล่ะ
น้ำเยี่ยม
มากูยานละ
น้ำเยี่ยมเนาะ
แกกันยายาเลย
น้ำเยี่ยม
มาสักสิบคันรถกับยานเนี่ยอืมหัวท่านไปเอากระจกรถมาเส้นรถกระจกรถกันนี่นะกระจกแตะกระจกสองข้างมัน
กระจกรถคือนี้
รถท่านคนนี้ ถอยเข้าไปเอาเข้าแล้วกระจกแตะเลยต่ำมา อะไรอยู่ มีฉันคนที่กระจกมันไหนกระจกข้างนะข้างขวาข้างซ้าย
อืมตั้งเรื่องแล้ว
มันแพงอะมั้งห้าร้อยบอก
ไอ้เลิกกระจก
คนที่เออกระจกข้างนั่นกระจกข้างซ้ายนะ
ห้าร้อยกว่าพันพวก
เออว่าจะเป็นพันไปเลย
ลากเอาไป
นั่นไปเอาปลาไหมนี่ แก้วรถนี่
รถมึง
แก้วข้างเดียว
รถมึงเหรอ
รถกูก็ที่ขั้นหนู เรียกอยู่นี่เขาอะไอ้จอม
จะรถที่บอกของมึงเลย
ฉันคนทีเข้าไปแก้เอาง่ายๆได้หมุนน้อยก็เอากระจกแตะไปหมุนเออ
เลยได้ผู้นอนท่านพร้อมบอกให้
นี่เลยนะ เราเฮานอนนั่นนะ
จะรูปไหนเลยผมนอนนั่นไอ้ตุ๋ยแล้วก็นั่นลุงโป้งเนี่ย
เออนอนเดียว
นอนก็นอนถาม
นอนเดียวเลยมาพร้อม
ตีสามโมง
ครับกูละ
หมอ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 เมียมา
ไปกี่อย่าง
กูมีห้องมึงมาก็ได้เอากูมึงนอนกูกูห้องหมอ
มือ
กูจะมาหาย แต่ผู้อื่นเขาจ้างห้องในหมาเนี่ยนอนกันผู้เดียวบ้านเลย เออระดับเรือมันน่ะ มันฮอดหมอฮอดหมา
รถหมู่เดียวไปน้ำเดียวเลย
แค่เดียวนะ อยากเลิกไปยุ่งเดียว
แค่
แค่แล้ว
สมัยมันยุ่งกับไปน้ำเดียว
เอ็มไม่ยุ่งหรอหมอจะทั้งจะนี่เอ็มไม่ยุ่ง
ใครจะบ้าละหมา
เดี๋ยวว่าขาโอ้
เคยดูบ่ ไปบ้านนั้นบ่นะ บักเดียวบักเดียว บักเอกบักเอก
เอก
เออที่จำได้บักเอกที่จำได้
จำแล้วติ
ที่จำละ
ที่มันมีเนี่ย
เออ
ที่มีขากะลี
แหกคุกนั่น ที่จำแล้ว
ดูดิ
ดูพี่เดี๋ยวแล้วเอก
ดูพี่ ที่มีขากะลี
คือจับตอนเลอ
จับบังกันออกมาเนี่ย
โอ้
อีกวันเลย
เอกบันเหลือบัน
กระโจของกระโจ
เออบันบันบันไปไปนมอน
มันมอน
แล้วก็อันเดียวเข้าไปบักเดียว
โปเต้
บักเดียว ดูน้องมันคือเอาคู่ความกันนะเอาเอาก่อนกันหน่อยนึง
บักเดียวเมียวคุกสี่ปี
บักเดียววะ
เห็นพวกน้อยมันรุ่นย่าง
บักไปแล้วไปหน้ามันนั่นเข้าไปหน้ามันนั่น
ปกติ
เนี่ยมันก็ตีที่ไปหน้ามันนั่นบักเดียววะ
หน้ามันอะไร
ที่กูพามึงไปนั่นเหมือนมันก็ตีดิ
มึงมีได้พากูไปสู่อยู่
พามึงไปเป็ดเถอะมึง
ฮะ
เป็ดเถอะไปหน้ามัน
กูไป
ไปหน้าตัวเองกันเลยไป
เออโกเต้เท่าไหร่
เหมือนกูเอ้ย
มันนี่โคมอสโคมอสคนละสาย
เหมือนกูมองก็แม่
โคมอสแล้วคนละสาย
เต้นั่งอยู่ตอนนี้
บักคุยเขาของมันนะ อ๋อก่อนกัน
มันมีที่ถือจับดิ
จับยุ่งเดียวแล้วกู สู้นุ่นเดียวแล้วอืมที่เขาไป
คนละคนแต่รุ่นน้องมันค่ะ
ยุ่มเดียวไม่ได้
เออ
แต่ไม่ยุ่มเดียว
บักขาใหญ่น่ะมีที่ถือจับเลย
ยุ่งเดียวนะไปยุ่งยุ่งให้กันยุ่งเดียว
ตอนนี้กูยังติดต่อมันได้อยู่อันบักขาใหญ่นะมันมีได้เขาจะซื้อได้
อืม นี่กูพามึงไปนั่นหน้ามึงที่รถนั่น
เออ
มึงเอารถคันใหม่ๆไปเลยทำไมอืมอืมคันเนี้ย
แต่คันนี้แหละกูไปตอนนั้นนะ อ๋อไม่ไม่เลยตอนนั้น
แต่มันคือทุกปัญญาอืม
โกมอสโกมอสจงจัง
มีไหมมันกูมา
โกมอสจัง
กูจักอยู่กูมาคนเดียว
โกมอสไอ้
นี่
นะอืม
นี่
อะไร
ผมเอานะว่ารถรุ่นนี้
อืม
แลนเถิงเลยนี่นะ
ไปฮื้อนอก
มันมีทรายคือตัวนี้นี่
<laughs> ครับ
ตัวนี้จะทรายตัวนี้เนี่ยเตะเลยนี่
ครับ
มีใจแล้วมีใจจะคันแล้ว
สมมติว่าแลนไปตุกตะลุบเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ
มีใจจะคันแล้ว